ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เป็นประสบการณ์ที่มีเขาเรียกอะไร เป็นบทเรียนแล้วกันครับ บทเรียนราคาแพง โดยปกติผมใช้ โดรนนะครับบินเนี่ยเป็นของตัว ดี เจ ไอ ครับ DJI mini สาม ที่ผมใช้ทั่วๆไปที่ผมใช้ทุกครั้งเลยทั่วไปที่ผมใช้ทุกครั้งเลยครับ เวลาผมไปออก ทำคลิปวิดีโออะไรเงี้ยผมใช้ตัวนี้แหละในการบิน ภาพมุมสูง เวลาเวลาผมบินนะเวลาผม take off ขึ้นนะผมก็วางกับพื้นอย่างนี้แหละครับ เวลาผมวางนะผมวางพื้นอย่างนี้แหละ วางพื้นแล้วก็ ให้มันบินขึ้นเวลา take off เนี่ยครับตัวนี้ ผมก็วางปกติเลย ผมไปทุกทุกคลิปวิดีโอทุกที่ที่ที่ไปทำวิดีโอนะครับ ผมก็ใช้ประจำเลยอย่างเงี้ยคือวางเงี้ย วางแล้วก็ take ขึ้น ปัญหาของมันครับ ปัญหาของมันเวลาพื้นเรามีฝุ่นมีอะไรเป็นพื้นปูนพื้นถนนอะไรเงี้ย ผมก็วางอย่างนี้แหละ แล้วก็บินขึ้น อย่างเงี้ยครับ แรกๆมันก็ไม่เป็นไรนะครับ แรกๆช่วงแรกๆก็คือปกติเลย เอ่อวันที่ผมเป็นที่มันมีปัญหาคือวันนั้นนะผมผมไปบินอยู่ ผมน่าจะ เออ เนี่ยครับเออฉะเชิงเทรา บ่อสองร้อยไร่ผมบิน คือมันเป็นมันมีเป็นฝุ่นเป็นอะไรถนนมันเป็นฝุ่นนะผมก็วางอย่างเงี้ยครับวางแล้วก็บินขึ้น คราวนี้มันเป็นฝุ่นใช่ไหมทุกครั้งที่มันฝุ่นมันมีเป็นใบพัดใช่ไหมครับใบพัดมันหมุนมันตีฝุ่นตีอะไรเงี้ยมันเข้าตรงเนี้ยครับตัว gimbal ตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้เนาะทุกคนที่ผมไม่รู้แรกๆผมก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรครับผมก็ใช้อยู่มันไม่เป็นอะไร คราวนี้คราวนี้ฝุ่นมันเข้าตรงเนี้ยตรงมอเตอร์ gimbal เนี่ย ผมพยายามนะพยายามที่จะ มันมันฟ้องอยู่หน้าจอเราเนี่ยแหละหน้าจอไอตัวตัวรีโมทเนี่ยมันฟ้องว่า gimbal ทำงานหนักมอเตอร์ gimbal ทำงานหนัก ผมผมก็พยายามที่จะไปหมุนตรงเนี้ย ผมก็หมุนดูทุกแกนนะครับแกนนี้ไม่เป็นไรแกนตรงไอ้กล้องไม่เป็นไรอะไรมีปัญหาตรงแกนเนี้ยแกนที่มันเหวี่ยงไปเนี่ยครับซ้ายขวามันมันติดมันจะหนืดๆนิดนึงครับฝุ่นมันเข้ามันจะหนืดแต่มันก็หมุนได้อยู่มันไม่ได้หมุนลื่นเหมือนเหมือนกับที่เราซ่อมมาละมันจะหมุนฝืดๆหนืดๆฝุ่นเข้าไปติดตรงนี้ครับ ทำให้ตรงเนี้ยมันมันมันเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของมันอ่ะ มันมันเคลื่อนที่ลำบากมันเลยแจ้งมาตรงไอ้ตรงรีโมทเราว่า มอเตอร์ตรงนี้มีปัญหานะอะไรเงี้ย อันนี้เป็นของ DJI mini สาม แต่มันดีนะครับคุณภาพมันโอเคเลย ด้วยความที่ผมไม่รู้ผมก็เหมือนผมบอกหรอกผมวางพื้นแล้วผม take off เลย ก็บทเรียนราคาแพงครับนี่ครับตัวนี้ ผมเสียไปคือตัวนี้ครับนี่ นี่ฮะมอเตอร์ตัวนี้แหละ นี่ครับ มอเตอร์ตัวเนี้ย สี่พันครับนี่แค่ตัวเนี้ย ผมโดนมาแล้วสี่พัน เนี่ย เห็นปะผมไม่รู้ว่าเห็นป่ะเนี่ยมอเตอร์ตัวเนี้ย เล็กๆ ตัวนี้ครับสี่พันผมโดนมาละ ผมก็บอกให้ช่างเขาว่าช่วยเอาออกนะมันมันมันมีฝุ่นอะไรไปติดตรงมอเตอร์ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะฝืดๆนิดนึง มันฝืดเลย ฝุ่นมันเข้าครับฝุ่นมันเข้ามันไปติดอยู่ตรงไอ้ลูกปืนตรงนี้แหละให้มอเตอร์ตรงนี้มันหมุนทำงานลำบาก ตัวนี้สี่พัน เนี่ย เป็นเป็นประสบการณ์ของผมเลยราคาแพงมากครับผมว่าเนี่ยตัวนี้สี่พันราคาแพงมากผมก็ไม่รู้นะแต่ผมซ่อมมาหมดสี่พันเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย นี่ตัวนี้สี่พัน แพงนิดนึง ช่างช่างเขาก็บอกผมว่าวิธีวิธีการ take off ถ้าถ้าพื้นมันเป็นผิวขรุขระมันเป็นผิวที่เป็นฝุ่นเป็นอะไรเลยให้เราจับอย่างนี้ครับ ก็มาแนะนำนะครับวันนี้
Approach edge of authorization zone.
เป็น ประสบการณ์ของผมเองประสบการณ์โดยตรงครับกับการใช้โดรน บินเพื่อมองภาพมุมสูงนะครับ ผมมีประสบการณ์อยู่ ประ <laughs> สบการณ์ราคาแพงครับ นี่ฮะโดรนโดรนที่ผมใช้ที่ไปทำคลิปทำอะไรก็ ผมใช้ของ ดี เจ ไอ นะครับ นี่ ดี เจ ไอ ตัวนี้เลย ดี เจ ไอ mini สาม ครับ เอ่อตอนแรกมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพวกกล้องพวกอะไรไม่มีปัญหาสักอย่างเลย แต่ผมมาเสียอย่างหนึ่งคือ ตอนเวลาผมบินนะ ส่วนมากก็ผมบินนะด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ครับมือใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่มืออาชีพเนาะ ก็ เอ่อเวลาเราบินนะครับเราจะวางกับพื้นเลยผมส่วนมากนะ ทุกครั้งที่ผมทำมาทำทำทำคลิปทำอะไรมาเวลาผมวางผมวางกับพื้นเนี่ย พื้นเป็นฝุ่นเป็นพื้นหินพื้นปูนอะไรผมก็วางตามพื้นแล้วแล้วก็ take off ขึ้น แต่ว่ามีปัญหานะครับ
Edge of authorization zone.
ผมใช้ไปอัน มีปัญหาคือ เนี่ยตรง gimbal เนี่ยมีปัญหา เดี๋ยวผมผมไปถามช่างมาครับเวลาเราบินพวกที่เป็นฝุ่นเป็น เอ่อเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นฝุ่นเป็นน้ำเป็นอะไรเงี้ย เขาเขาบินกันยังไง เนี่ยฮะผมผมเปิดเครื่องไว้ละดูเวลาผมบินนะครับเวลาผมบินเขาเขาทำอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะเขาให้ take off ให้ให้เราจับอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะให้ให้เราจับอย่างนี้นะครับจับจับโดรนอย่างนี้เลยเนี่ยเวลาเราจับโดรนแล้วก็กด take off ครับกดกดเปิดเครื่อง take off ขึ้นให้บินขึ้นครับ กดค้างบินขึ้น นะฮะอย่างนี้นะครับ เราจับมือแล้วปล่อยมันจะขึ้นเองครับ
Hold point updated.
เห็นไหมครับ นี่แหละครับประมาณนี้ ถ้าตอนเวลาเราจะเอาลงเห็นไหมครับเวลาเราบินอะไรเสร็จแล้วเวลาตอนเราจะเอาลงนะครับเราก็ต้องกดเงี้ยกดลงก่อน นี่ฮะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ถ้าเราไปโดนเซ็นเซอร์มันก็จะขึ้นนะครับเห็นปะเซ็นเซอร์มันก็จะขึ้นตามมันเอง แต่ถ้าเวลาเราเราจะ คือพื้นเรามันไม่ค่อยเรียบใช่ไหมครับเวลาเราจะจับมันเราจับเงี้ยจับอย่าให้โดนเซ็นเซอร์นะครับจับเบาๆอย่างเงี้ยครับ เนี่ยจับประมาณนี้ฮะ แล้วก็กดกดนะครับกดตัวไอ้ตรงรีโมทเราให้กดดันลงเงี้ยครับ เห็นไหมครับ อย่างครับเนี่ยอันนี้คือเทคนิคของมันเวลา เวลาเรา เราบินนะครับ เวลาบิน บินมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นฝุ่นเป็นอะไรตามที่พื้นที่เราเนี่ยเราจะ take off ลงอ่ะ ฝุ่นมันจะเข้ามาถักตรงนี้นะครับผมบอกเลยเนี่ยตรง gimbal เราเนี่ย เพราะว่าผมมีประสบการณ์ละ นะเราเราบินเราก็จับเงี้ยเห็นไหมครับบินเราก็จับเงี้ยกดก็กดเปิดเหมือนเดิมครับ เนี่ยกด take off เหมือนเดิมนะครับกด take off ผมกดอย่างนี้นะเพราะผมถนัดวิธีนี้ผมกดอย่างนี้ฮะ ถ้ามัน take off เราก็ปล่อยมือฮะมันจะขึ้นเองครับ เราไม่ต้องเอาวางพื้นนะครับ แต่มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันไม่ใช่วิธีถูกต้องอะแต่ว่าช่างเขาแนะนำอย่างนี้ถ้า ถ้าพื้นพื้นมันเป็นฝุ่นเป็นอะไรเยอะครับ เราก็ต้องทำอย่างนี้ครับเวลาเราจะลงเราก็ต้องกดให้ลงระดับมือเราเราต้องจับข้างหลังนะครับอย่าไปจับตรงเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์มันก็จะจับไม่ได้ครับ นะฮะเราก็จับ จับอย่างนี้ครับเนี่ยจับเบาๆครับจับเบาๆนะครับ จับเบาๆแล้วก็กดตรงรีโมทคอนโทรลนะฮะกดลงนี้ครับ เห็นไหมครับมันก็ปล่อยเอง นี่ครับประมาณนี้ จับแล้วให้มันบินขึ้นมันจะมีแรงของมันบินขึ้นครับ เราไม่ต้องวางอยู่กับพื้นครับ ในความที่เป็นผมผมเป็นมือใหม่เนาะเพิ่งหัดเล่นโดรนซื้อมาได้ประมาณสักปีสองปีแหละ ปีกว่าๆผมซื้อมาเนี่ยโดรนเนี่ยได้ปีกว่าๆเราก็ไม่รู้ตอนแรกเราก็วางพื้นอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่าฝุ่นอะไรก็ขึ้นคราวนี้ฝุ่นเอาไปติดตรงเนี้ยตรงมอเตอร์เนี่ย ก็เป็นบทเรียนของเราไป ช่างเขาบอกว่าให้ให้เราจับอย่างนี้ครับ จับอย่างนี้แล้วก็ให้มัน take ขึ้น อย่าอย่าจับโดนเซ็นเซอร์นะครับช่างเขาบอกว่าอย่าจับโดนโดนเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ของมันอย่าจับโดนเราต้องจับเงี้ย แล้วก็ให้มันบินขึ้นตอนตอนตอน take ขึ้นนะครับตอนลงมาเราก็จับอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละให้มันบินอย่างเงี้ยเราก็จับข้างหลังเนี่ยอย่าจับโดนเซ็นเซอร์ครับมันจะมันจะไม่ให้เราจับ เราก็กดตรงตรงรีโมทตรงเนี้ยครับรีโมทเนี้ยกดตรงกดลงเนี้ย กดลงค้างไว้มันก็จะดับเองครับมันก็จะจับได้ อันนี้เป็นวิธี ที่ช่างบอกนะครับที่ช่างบอกว่าเนี่ยเวลาเราบิน ผิวที่มันขรุขระผิวที่มันไม่ได้ระนาบผิวที่มันเป็นฝุ่นเป็นอะไรพื้นถนนอะไรให้เราจับนี้ แต่ผมคิดว่ามันคงคงไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะแต่ว่าเพื่อเราหลบเลี่ยงไม่ให้ตรงนี้เราโดนฝุ่นไง ฝุ่นมันจะเข้าไปถักตรงเนี้ยครับ gimbal เนี่ยตรงมอเตอร์เนี่ย เนี่ยครับ สี่พันครับผมโดนมาละสี่พันตัวเล็กๆนี่ตัวนี้นี่สี่พัน โอ้โห เนี่ยครับ เขาช่างเขาบอกว่ามันซ่อมไม่ได้มันเอามอเตอร์ออกไม่ได้เขาพยายามเต็มที่แล้วเขาว่า มัน มันโอเคอยู่นะครับบินโดรนใช้ ดี เจ ไอ เนี่ยมันโอเคอยู่เวลาเราบินอะไรโอเคอยู่ใช้ได้เลย แต่ปัญหาของมันก็คือนี่แหละถ้าเราไม่รู้เทคนิครู้อะไรเงี้ยมันก็จะยากนิดนึงครับ ก็ฝาก เพื่อนๆนะครับที่ ใช้โดรนนะครับถ้าเป็นมือใหม่นะมืออย่างผมเนี่ยมือใหม่ผมบอกเลยว่าผมเป็นมือใหม่ไม่ใช่มืออาชีพครับ เวลาเราบินอะไรเงี้ยพยายามอย่าให้มีฝุ่นมีอะไรครับมันจะเข้าไปตรงเนี้ยมอเตอร์ gimbal เราเนี่ย ก็จะมีปัญหาเลย เนี่ยครับ สี่พัน ตัวเนี้ยเนี่ยครับมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยฮะตัวนี้ ที่ผมโดนไปเนี่ยตัวนี้ครับ นี่สี่พัน เล็กแค่นี้ครับนิดเดียว เห็นเห็นไหมฮะ โฟกัส ไปดูครับ นี่ฮะ มันไม่โฟกัสครับนี่ครับเนี่ยตัวเนี้ย สี่พันครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ คนไหนที่ใช้โดรนนะครับ ระวังนิดนึงครับตรง ตรงกิม gimbal ครับ ปัญหาของมันเลย มันมันหมุนฝืดๆนะครับเวลาผมอันนี้ไปหมุนหมุนฝืดๆเนี่ยหมุนฝืดๆเลย ถ้าพูดถึงการใช้งานก็โอเคนะครับบินอะไรภาพอะไรก็โอเคใช้ได้อยู่แต่ว่านี่แหละ ถ้ามีฝุ่นมีอะไรต้องจับจับวางนี้เลยเรา ปรับอะไรหมดแล้วเราก็เวลาเรา take off ขึ้นนะครับเราจับ จับอย่าให้มันโดนฝุ่นโดนอะไรครับ มันจะเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ย ระวังเลยครับ ตรงนี้นะระวังเลย ส่วนอื่นก็ผมยังไม่เจอนะแต่ผมเนี่ยโดรนเนี่ยผมเพิ่งซื้อมาได้ปีกว่าๆยัง ยังไม่ได้เคยได้ทำงานหนักนะครับไม่ไม่เคยได้ทำงานหนักเลยนานๆก็บินไม่กี่ครั้งเราพูดนับได้อยู่แต่มาแล้วโดนไปแล้วสี่พัน โอ้ หนักเลย โอเคครับแนะนำครับ